สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พระราชโอรสแย่งชิงราชสมบัติ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปีเถาะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงพระประชวรได้ไม่นาน เกิดการแย่งชิงราชสมบัติระหว่างกรมขุนเสนาพิทักษ์ หรือเจ้าฟ้ากุ้ง กับกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์ หรือเจ้าฟ้านเรนทร พระราชโอรส เจ้าฟ้ากุ้งทรงคิดการร้ายเมื่อเห็นว่าเจ้าฟ้านเรนทรซึ่งบวชเป็นพระภิกษุเสด็จมาเยี่ยมพระราชบิดาบ่อยครั้งตามพระราชโองการเชิญให้เสด็จไป เมื่อเจ้าฟ้านเรนทรเสด็จขึ้นมาหน้าพระชัยเข้าไปถึงประตู เจ้าฟ้ากุ้งซึ่งทรงแอบอยู่ ก็ฟันพระแสงดาบไปถูกจีวรของเจ้าฟ้านเรนทรขาด แล้ววิ่งเข้าไปข้างใน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศประชวรอยู่ ได้ทอดพระเนตรเห็นมูลเหตุจีวรขาดจึงตรัสถามเจ้าฟ้านเรนทร กรมหลวงอภัยนุชิต พระชนนีของเจ้าฟ้ากุ้งทราบเหตุ จึงตกพระทัยเกรงพระราชอาญาว่าด้วยกบฏ จึงเสด็จไปอ้อนวอนเจ้าฟ้านเรนทรว่า อย่าได้เอาความผิดแก่เจ้าฟ้ากุ้ง เจ้าฟ้านเรนทรทรงพิเคราะห์ตามภิกษุภาวะแล้วตรัสว่า จะช่วยได้ก็แต่กาสาวพัสอันเป็นธงชัยพระอรหันต์ กรมหลวงอภัยนุชิตพระชนนีได้สติจึงพาเจ้าฟ้ากุ้งหนีไปทางประตูฉนวน ให้ทรงออกผนวดอยู่วัดโคกแสงเพื่อหลบซ่อนตัว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสั่งให้ตามหาแต่ไม่พบเจ้าฟ้ากุ้ง ได้แต่ตัวพระองค์เจ้าเทศและพระองค์เจ้าชื่นเท่านั้น แล้วโปรดให้สำเร็จโทษด้วยท่อนจันเสีย เมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า กรมหลวงอภัยนุชิตพระชนนี ทรงพระประชวรหนักจวนจะสิ้นพระชน ทรงกราบทูลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศขอพระราชทานอภัยโทษแก่เจ้าฟ้ากุ้ง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงดำรัสว่า ถ้าไม่กบฏแล้วก็ไม่ฆ่า กรมหลวงอภัยนุชิตได้ฟังพระดำรัสก็วางพระทัยไม่ปรงตกพระราชอาญา แล้วจึงสิ้นพระชนไปในคราวนั้น การสวรรคต เมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมีพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา ก็ถึงพระวาระสุดท้ายนั้น เกิดเหตุอัศจรรย์หลายอย่างเป็นลางบอกเหตุ พระราชพงศาวดารกรุงสยามจากต้นฉบับของบริตินมิวเซียมกล่าวว่า อันสมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้าพระองค์นี้ พระองค์ทรงทศพิธราชธรรม มีพระชนยืนนาน ได้เสวยราชมา ยี่สิบ ปีจนพระชนได้ เจ็ดสิบ พรรษา เมื่อการมาถึงพระองค์ ด้วยพระองค์เป็นทิบดีใหญ่ในสยามประเทศ จึงวิปริตนิมิตเหตุต่างๆ ณ วันแรมสองข้ามเดือนสิบสอง ปีฉลูนพศก กลางคืนลมว่าวพัดหนัก พระมหาธาตุซึ่งเป็นอัครโพโทรมลงทลาย ทั้งอากาศสำแดงร้ายอาเพศ ประทุมเกตตกต้องมหาธนูลำผู้กัน หนึ่งดวงดาวก็เข้าในดวงจันทร์ ทั้งดาวหางครองช้างเผือก ประชาชนก็เย็นยะเยือกทั้งพระนคร ด้วยเทพเจ้าสังหรณ์หากให้เห็น ด้วยพระองค์เป็นหลักชัยในกรุงพระมหานครศรีอยุธยา เมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหนึ่ง เดือนหกขึ้นแปดค่ำ ปีขานสำริดศก ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงพระประชวร สองสัปดาห์ต่อมาจึงเสด็จออกพระที่นั่งทรงปืนในเวลาเช้า แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปอย่างพระที่นั่งบรรยงรัตนาถเวลาห้าโมงเช้าเศษ แล้วเสด็จมาบรรทมอยู่ณพระที่นั่งทรงปืน กระทั่งบรรทมตื่นเวลาเที่ยงคืน แล้วเสด็จไปลงพระบังคน โดยมีหลวงราชรักษา และหลวงราโชคอยช่วยพยุงพระองค์ให้เสด็จยืน พระองค์ทรงมีอาการพระวาตะปะทะพระเนตรช้อนกลับขึ้น พระหัตถ์คว้าจับหลักชัยไม่ถนัด ทรงหายพระทัยดังและมีเสียงกรน เวลานั้นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือเจ้าฟ้าดอกเดือกรมขุนพรพินิจให้ไปเชิญเสด็จกรมหลวงพิพิธมนตรี พระอัครมเหสีน้อย เจ้าฟ้าจันทวดีพระราชธิดา และกรมขุนพิสารเสนี เจ้าฟ้านุ่น พระราชธิดา ไปอย่างพระตำหนักสวนกระต่าย แล้วกรมหมื่นพิทักษ์ภูเบศรหรือเจ้าฟ้าอาทิตยวงศ์ให้เชิญเสด็จกรมขุนอนุรักษ์มนตรีหรือเจ้าฟ้าเอกทัตเข้ามาอย่างพระที่นั่งทรงปืนเพื่อทอดพระเนตรอาการสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ กรมขุนอนุรักษ์มนตรีหรือเจ้าฟ้าเอกทัตแย้มฉากทอดพระเนตรเพียงประเดี๋ยวหนึ่ง แล้วเสด็จไปอย่างพระตำหนักสวนกระต่าย เมื่อถึงเวลาค่ำปฐมยามเศษ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจึงเสด็จสวรรคต เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยหนึ่ง สิริพระชนมายุ เจ็ดสิบแปด พรรษา พระองค์อยู่ในราชสมบัติรวม ยี่สิบหก พรรษา